นั่นเนี่ยนะ
ว่าไงเนี่ย
ไม่ขอกิน
ตาย
ตาเรากินแล้ว
เบื่อ กินไปแล้ว
ตาย ไม่กินมันกว่าแน่เลย
อ๋อเราว่ากินได้เราเถอะละ
หาเลยเราบ่มีแล้ว
เอาเท่มา
มีแต่น้ำปลาแม่นอีหยังน้ำแดงจะคืนนี่เป็นลิ้นเส้นแล้วก็พักกันเมาตายหาเลย
เออมันตายหมด
เราเสือ
ฮะ
อ่าเรายาดองเสือสิบเอ็ดโตแล้ว
อ๋อ
กับแม่นี่เจ้าสิสิบแปดตัววันวันเว้ยมันจะเป็นแนวใดบ้านเอาตามเลย
เออเอาสิบแปดโตใส่มัน
มันเป็น
เอาอีกหน่อย
โอ้ยกับยันน้องยัน
นี่ล่ะเพิ่นว่า เรื่องอีสานบ่เคยเศร้า
สุภาเรา เออสุภาเรากินน้อยแห้งวันกินหลายแห้ง
หมู่ซุ่มโฮมพ่อกันมวน
เออ
เมืองอีสานพากันสดเราลื่น สดชื่นซื่นบานซะแล้ว
ปาด คิว คิวว่าท่านเหมือนตัวคิวนี่
ตา
ตาย
จอกจอกจอก จอกมาลอกจอกแจ๊ก ไม่กินแต่เบิดเด้
เฮ้ยยังไม่ได้
บ่เบิดปั๊บปั๊บขวดหนึ่ง มาเอามาอันหนึ่ง ก็ต้องงมอยู่ปั๊บกับปั๊บกับมีเงินใจเนี่ย
เออเอาคิวนี้นะเว้ยคิวเงี้ยเอาไปเดี๋ยวเว้ย คิววิทยาศาสตร์ได้เนี่ย
เดี๋ยวให้ดู เอฟ ซี เยอะมากเลย
คิวคิวคนหลายมีตายคิวอยู่ในกระสอบ
ทำไมทำไม
โอ้ยสิเป็นคำนางโอ้ยสิเป็นคำนาง
คิวอยู่ในกระสอบ
ลุงลุงว่ามาเสีย
ไม่กล่องนะ
เฮ็ดยังไงสู้กินเนี่ยแล้วก็โคกไงแต่ว่า
สีตำแก้ว
บิด
ตัว
บอง
แรงยังอยู่ได้
แบบบ่
แก้ว
บิดแรงยังที่เฮ็ดนี่นะ
สู้บอกแบบบ่
อวยจะหุ่นไหมอวยจะไฟอย่างเงี้ยมา อวยไฟมา
สู้บอกแบบบ่
หมุนไฟเอ
เขาคิดว่าเขาไม่ได้ของกล้องเนาะ
อ
ห่วยเดี๋ยวเสียว่าด้านไว้แล้ว
ขออนุญาต
ห้านี่แฮงหนังหนาได้เดี๋ยวเสียว่า
ไม่ได้โค้งต่ำเลยต่ำโค้งกันเลย ขออนุญาตครับขออนุญาต ขออนุญาต
ขอขอบคุณนะ
ผมมาจงสักเมื่อรอยเอ็ดแต่มาพ่อกับพี่กับน้อง
ว้า เออ
อ่า
อ่า
มาที่งานกับทีมน้องดา
นั่นแหละ อ่า
มามวลมาเที่ยวหลังจากเมื่อวันหยุด
อ่า
อ่าวันหยุด
นะครับ
งาน
มื้อนี้มันเป็นวันหยุด
ก็จะได้ยัง
มาพบปะสังสรรค์กัน
มันเออ อ่า
อ่า
ขอโทษขออภัยหลายๆมื้อนี้มันเป็นมื้อวันหยุด
ไอ้มวลซื้อผู้เที่ยวกันไปนะครับ
เออ
ไอ้คมมาจากศรีสะเกษ
ว้าย
อ่า
กูบอกคือ
เพื่อเป็น
จากบ้านเราอยู่ไสกระสัง
เออ
แต่เราเป็นคนอุ่นมวล
อ่ามาคนแก่คนแก่เนี่ยคนแก่เนี่ยจ้ะล่ะ
มันมวนเออ
อัธยาศัยดี
เออ
เออพี่น้องเขาดี
ไหนล่ะจะใส่ดีไหนล่ะ
ดีเหมือนนะทุกคนนะ
ไอ้คมดี
ไอ้คนดีไอ้สากดีเออว่าตัวเนาะเออตัวเนาะเออตัวมันจังแมน
แม่แก้วแม่แก้วแม่
ไปพูดกินปลาไปหน้านี่กินเขาเลยเนี่ยได้หอดปลาได้เมื่อบ้านเนี่ยเออนี่ได้ปลาได้เมื่อบ้านนะ
มาเยี่ยม มาเยี่ยมบ้านน้องดา น้องดาก็เลยต้อนรับ หนุ่มกินหนุ่มเจ๊ก
เออน้ำเจ๊กกับมี่น้ำจีนกับมี่นี่
เออ
มาพี่มาพี่ได้หอดปลาเห็นป่ะเนี่ย
แซ่บ ของฝากพร้อม
เออนี่ของฝากเนี่ยมาพี่ได้ปลามันบ่
มากนุ่มกินแถมบักทั่ว
เออโอ้ยแล้วสิได้ได้ ไข่ของเราอยู่เลยเลยกูเนี่ย
โอ้ยมวนไหลเด้กินฮอดบ้านเด้บ้านเกิด
เออ
เออ มาพี่ได้กินปลาใช่ไหม
ให้คนจนว่าไปเขาย่ามนะครับ
มาพี่ได้กินปลาใช่ไหม
บ้านอยู่ไกล
สวัสดีครับ
ได้กินปลาได้นี่มาหาเจ้เพิ่นน่ะ มาหาเจดาแล้วได้กินปลาได้เนี่ย
ผู้ตำก็ตำตำหัวไป
เออผู้ตามตามเลยเออแล้วบอกให้ตาม
โอ้ยพูดว่าหยุดหยุดหยุดหมดเลยว่าไม่เลย
เออเพราะว่าลูกค้าทาง
อ่า
ปลาร้าสับ
เออ
ปลาร้าสับน้องดา
อังกฤษไปแล้วทางมา
แทบ
ครับ
บ่แทบบ่เงิน
เอฟเอฟซีทางอังกฤษเด้อทางมา
อืม
คร
ต่อัไปเพิ่มวัดหัว
บ
เพราะว่าข้าวน้อยภาษาอีสานเด้อ
ร้อนค่ะ
ตำเจ้าปลาร้าอีสาน
เย็นละ
อ่าแล้วก็พามันงอคือต้องอีสานเด้อ
เออครับ
ครับ
เออแซ่บแซ่บผมว่าแซ่บดิ
บ่แทบบ่เงิน
ก็ห่วย
ถ้าว่าบ่แทบบ่เงินมา
อ่า
โอ้ยใหญ่จัดไป
อันบอกว่านกันไปหาหมอ
พ่อใหญ่ได้ที่แล้ว
ปรึกษาแพทย์
นั่นละ โอ้ยเอื่อยแล้วเขาทาเราเห็นตั้งเห็นเห็นงานถือกล้องของเราแล้ว
ตอนดาเต้นมันเรือเต้นมันเรือชื่อมันแมวมากเต้นมันเรือ
เราเห็นงานถือกล้องของเราแล้ว
อ่าลูกเต้น เมื่อว่าที่เพียกันยุบไปได้กับเต้นเต้นเอฟซีเขาเขา
เออหาเงินไป
เออ
ทุกมือมันหาเงินโทรศัพท์ละเออไป
เอฟซีเขาสั่งเลย
เขามันยุบไปมาไงเลย
พ่อใหญ่ก็ได้ที่แล้ว
ฮะ
อ่าซิมซิมซิมเนี่ยแก้วแซ่บเด้อ
ใจที่เราดิ
ครับ
คนไหนอะ
บักเราเนี่ยมีเบิดกูร่างเนี่ย
ตีเต้นจะออกกล้องตัวนี้
มี บ่มีแต่เหล้าขาว
นี่
มีหลายกล้อง
มีแต่เหล้าง่วงก็
ไอ้ผมกินไปไหนหรอก
ที่นี่ยาดอง กับบ้านเฮาเนาะ จังซี่ล่ะครับ
เอาเนาะ ดองที่เป็นตัว
เสียที่เป็นตัวสิบสองตัวก็แล้ว
ยังไปกินบ้านเฮาปลาปลาบ้านเฮาเหรอ
เราเขากันน่ะนะ
แต่ เออ
เมื่อไรมันจะดองที่ว่าพี่ก็ถามมันเนี่ย
สวัสดีครับน้องแบงค์สวัสดีครับแวะมาทักทายครับพี่
ที่มาใส่กันไปกินอยู่
ครับ
ดาเลิฟสามสิบเจ็ดครับน้องแบงค์
เฮาเฮาก็กินตามประเพณีบ้านเฮานั่นล่ะ
งาน
พี่น้องมายามกัน
คุณเขาเป็นอะไรยังไงเขามีเขาเป็นไม่แน่ผมเป็นอะไรเขา
สวัสดีครับ
พี่
เป็น
คร
น้องมายามักันนี่ครับ
บขอบคุณครับเออพี่น้อง
แมน
เอ้ย
พยายามกันเออนั่นแหละ
คนอีสานมายามกันมีความสุข
ฉลองสับตะไคร้เปิดสร้างราย
เออฉลอง
นี่
ได้ YouTube สดาชาแนล
ใช่ครับ
แน่
เออนั่นแหละ มันสิยอดอะไรยอดแท้ตัว
รายได้เท่าไหร่นะเท่าไหร่เลย
แม่นบ่จ้า
คนไรก็แจ้ง